สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบพี่เดียนะคะ ในช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาติวข้อสอบ NT วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ของปีการศึกษา 2562 ที่สอบเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2563 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มติวกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อ 16 นะคะ เขาให้เป็นบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กชายสายลม ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2563 บลาบลาบลาไม่ต้องสนใจนะคะ อ่ะก็เราก็ลงไปดูที่โจทย์ก่อนนะคะ โจทย์เขาบอกว่าจากข้อมูลวันที่ 5 มกราคมเนี่ย เด็กชายสายลมจะมีเงินคงเหลือกี่บาท แล้วเขาก็เว้นว่างมาให้นะคะ ให้เราคิด มันมีหลักการง่ายๆ 2 วิธีด้วยกันนะคะ เราไปดูวิธีแรกกันเลยนะคะ วิธีแรกนะคะ อันนี้นะคะก็ไล่มาว่าพ่อให้เงิน 500 ก็คงเหลือ 500 ไป อันนี้เป็นช่องรายจ่าย จ่ายไป100จ่ายไป 15 บาท แล้วก็ได้เพิ่มอีก 500 แล้วทีนี้วันนี้ก็มาจ่ายไป 700 อันนี้นะคะพอเราเห็นนี่เขาก็ให้เราหาแล้วนะคะ ว่าคงเหลือเท่าไหร่ อันนี้มีช่องบาทกับสตางค์นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องหาดีๆนะคะ แต่ว่าดูจากการใช้จ่ายแล้วก็การ เข้ามาของเงินแล้วไม่มีอะไรที่มันลงท้ายด้วยตัวเลขแปลกๆนะคะ แล้วก็ใส่ศูนย์ไปก่อน ลงท้ายด้วยศูนย์มันจะง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะ นำคงเหลือของวันที่ 3 นะคะ คงเหลือ 885 บาท แล้วทีนี้เขามาซื้อชุดกีฬาเนี่ย700 นะคะ เราก็นำ885 มาลบกับ 700 นะคะ ก็จะเหลือเป็น 185 ใช่ไหมคะ 185 แล้วก็นำ185 ไปเติมตรงนี้ แปลว่าวันที่ 4 เนี่ยมีเงินคงเหลือ 185 บาท แล้วทีนี้วันที่ 5 เนี่ยก็ซื้อดินสอไป 5 บาท 185 ลบ 5 ก็ต้องเหลือ 180 บาท นะเราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ คือข้อที่ 2 นั่นเองนะคะ ส่วนวิธีคิดวิธีที่ 2 นะคะ วิธีคิดวิธีที่ 2 เลยก็คือเราจะนำรายรับมาบวกกันนะคะ แล้วลบด้วยรายจ่ายนะคะ เรามาดูที่รายรับนะคะ เขาได้รายรับมาครั้งแรก 500 บาทกับอีก 500 บาทครั้งที่ 2 นะคะ ก็แปลว่าได้รายรับเท่าไหร่คะทั้งหมด 1,000 บาทใช่ไหมคะ ตัวเลขง่ายๆเนาะ 1,000 บาท แล้วก็นำมาลบกับ รายจ่ายนะคะ รายจ่ายมี 100 บวกกับ 15 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 115 ใช่ไหมคะ แล้วก็มาบวกกับ 700 นะคะ 115 กับ 700 เป็นเท่าไหร่คะ 815 นะคะ ก็มาบวกกับ 5 ก็เป็น 820 นะคะ ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันเอาใหม่ อันนี้มาบวกกับตรงนี้นะคะ แล้วน้องก็นำอันนี้มาบวกกันเป็น 4 ตัวตรงนี้นะคะ เราก็ลงมาเป็น 820 นะคะ จากนั้นนำ820 เนี่ย ไปลบด้วย1,000 มาลบ 820 นะคะ ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่ เหลือ 180 นะคะ นี่ คำตอบตรงกันไหมคะ ตรงนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลย ถัดมานะคะ ข้อที่ 17 เขาให้เป็นเวลากำหนดการเดินทางทัศนศึกษาจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ของนักเรียนโรงเรียนภักดีวิทยานั่นเองนะคะ เขาก็ให้เวลามาแล้วก็ ว่ามีอะไรบ้างทำอะไรบ้างที่ไหนบ้างนะคะ เขาถามว่าเจาะข้อมูลข้อใดถูกต้องนะคะ ข้อที่1นะคะ เขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางจากโรงเรียนถึงโครงการช่างหัวมัน 120 นาที อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเวลานะคะ 120 นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงคะ เราก็กลับไปดูก่อนว่ากี่นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงนะ เท่ากับ1ชั่วโมงนะคะ 60 นาทีใช่ไหมคะ เท่ากับ1ชั่วโมง ดังนั้น 120 นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงคะ ก็นำ 120 นะคะ หารด้วย 60 ก็จะเท่ากับ2ชั่วโมงนั่นเองนะคะ 120 เท่ากับ 2 ชั่วโมง จริงไหมเราไปดูนะคะ จากโรงเรียนออกเดินทางจากโรงเรียน ตอน 7:30 น.นะคะ 7:30 น.ถึงโครงการช่างหัวมันตอน 10 นาฬิกาพอดีนะคะ อันนี้เขาจะห่างกันกี่ชั่วโมงนะคะ เราก็ไปดูกัน เราสมมุตินะคะว่า เราอย่าเพิ่งไปดูตัวเลขข้างหลังนะคะ เราสมมติให้มันเป็นแบบ ถ้าสมมุติเราเป็น2ชั่วโมงก่อนนะคะ ถ้าเป็น2ชั่วโมงตรงนี้นะคะ 7:30 น.เนี่ย ออกเดินทาง 7:30 น.ถ้าเป็น2ชั่วโมงก็จะกลายเป็นกี่โมงคะ 9:30 น.ใช่ไหมคะ 9:30 น.แต่ทีนี้เขาไปถึงเนี่ยตอน 10 โมง 10 โมงแบบพอดีเลยนะคะ ก็คือ 9:30 น.บวกไปอีก1ชั่วโมงนะคะ ก็แปลว่า บวกไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็แปลว่าเขาใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่คะ 2ชั่วโมงครึ่งนะคะ 2ชั่วโมงครึ่งไม่ใช่2ชั่วโมงนะคะ 2ชั่วโมงตึ๊บ30นาที ไม่ใช่2ชั่วโมง หรือว่า120นาที เอ๊ะ แล้วถ้า2ชั่วโมงครึ่งเนี่ย จะเป็นกี่นาทีคะ เป็นเท่าไหร่นะ ครึ่งชั่วโมงกี่นาที 30 ใช่ไหมคะ 2ชั่วโมง 120 บวกอีกครึ่งชั่วโมงก็เป็น150นาทีนั่นเอง ไม่ใช่120นะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะ ต่อไปข้อที่2 ใช้เวลาอยู่ที่หาดชะอำ 2ชั่วโมง 30 นาที 2ชั่วโมงครึ่ง ใช้เวลาอยู่ที่หาดชะอำตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถึงหาดชะอำพักเล่นน้ำทะเล แล้วก็มาถึงตรงนี้ ว่าออกเดินทางจากหาดชะอำ เขาถึงหาดชะอำตอนกี่โมงคะ ตอน 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2นั่นเองใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่าใช้เวลาอยู่ที่หาดชะอำ 2ชั่วโมง 30 นาที แต่อันนี้เขาออกเดินทางจากหาดชะอำตอนไหนคะ ตอน 15:30 น.นะคะ ซึ่งมันผ่านมาแค่กี่ชั่วโมงกี่นาทีคะ ผ่านมาแค่1ชั่วโมงใช่ไหมคะ 1ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ถึง2ชั่วโมงนะ แปลว่าข้อนี้ก็ต้องตัดทิ้งไป ต่อไปข้อที่ 3 เวลา 12:30 น.นักเรียนอยู่ที่โครงการช่างหัวมัน เวลา 12 นาฬิกาก็คือเที่ยงครึ่งนะคะ นักเรียนยังอยู่ที่โครงการช่างหัวมันจริงไหม เอ๊ะ แล้วทำไมมันไม่มี 12:30 น.ทำไมจาก 12 นาฬิกาแล้วมา 13 นาฬิกาเลย ก็แปลว่าในช่วงระหว่างนี้นะคะ เขาอยู่กันตรงไหนเอ่ย อันนี้เขาบอกว่ารับประทานอาหารกลางวันแล้วค่อยมาตรงนี้ 1 ชั่วโมงถัดมาเขาบอกเดินทางจากโครงการช่างหัวมัน แปลว่า 12:30 น.เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่โครงการช่างหัวมันนะคะ ซึ่งข้อนี้ถูกต้องนะคะ ถูกต้องเพราะว่าเขาออกเดินทางจากโครงการช่างหัวมันเนี่ยตอนเท่าไหร่คะ บ่ายโมงนะคะ แต่ว่าตอนเที่ยงเนี่ยเขายังอยู่กันที่ตรงนี้อยู่ เขายังรับประทานอาหารกลางวันกันอยู่ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ใช้เวลาทัศนศึกษาทั้งหมด 12 ชั่วโมง ใช้เวลาทัศนศึกษาทั้งหมด 12 ชั่วโมง แล้วก็ไปดูนะคะ ตั้งแต่เวลาแรกเลย แรกเริ่มนะคะ เขาออกเดินทางกันตอน 7:30 น.นะคะ และสิ้นสุดการเดินทางตอนไหนคะ ตอน 17:30 น.ถ้าน้องๆสังเกตก็เป็น 30 นาทีเหมือนกัน แล้วก็เป็นเลข 7 เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีเพียงข้างหน้าที่เปลี่ยนไปคือเลข 1 ดังนั้นคิดง่ายๆเลยนะคะ ว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะ 10 ชั่วโมงนั่นเองถูกต้องนะคะ ถ้าเป็น 12 ชั่วโมงจะต้องกลายเป็นกี่โมงคะ จะต้องไปกลายเป็น 19:30 น.ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เขาใช้เวลาแค่ 10 ชั่วโมงเท่านั้นเอง อันนี้ก็ 1 ชั่วโมง อันนี้ก็ต้องเป็น 150 นี่นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ เวลา 12:30 น.นักเรียนอยู่ที่โครงการช่างหัวมัน ต่อไปนะคะ ข้อที่ 18 เขาให้รูปมาเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าแบงค์ประดิษฐ์ป้ายชื่อตั้งโต๊ะจากกล่องกระดาษตามภาพ เขาถามว่าจากข้อมูลแบงค์ต้องตัดกระดาษตามข้อใดจึงประกอบเป็นป้ายชื่อโดยปิดหัวท้ายของป้ายชื่อทั้งสองด้านได้สนิทพอดีโดยไม่เหลือเศษกระดาษนะคะ น้องๆก็กลับไปดูรูปข้างบนนะคะ แล้วก็จินตนาการนะคะว่าน้องๆเคยเห็นใช่ไหมคะ ป้ายชื่อที่เขาตั้งอยู่บนโต๊ะนะคะ ก็จะเป็นป้ายชื่อใสๆนะคะ อันนี้ก็รูปร่างทรงเดียวกันนะคะ โดยแยกก็จะมีหัวท้ายเนี่ย หัวก็คือตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็ท้ายก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ มีหัวท้าย2ที่นะคะ แปลว่าต้องมีสามเหลี่ยมกี่รูปคะ ต้องมีสามเหลี่ยม2รูปนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เราก็อันนี้เขาจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มาประกอบให้มันกลายเป็นป้ายชื่อนะคะ ให้มันกลายเป็นเหมือนลักษณะของกล่องกระดาษนั่นเองนะคะ ก็ใช้กี่อันคะ มีสามเหลี่ยมมีกี่ด้าน มี3ด้านใช่ไหมคะ 1 2 3 แปลว่าต้องใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมดกี่อันคะ 3 อันนะคะ หรือว่า3รูปนั่นเอง ใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้า3รูป พอเราได้คำตอบนะคะ เราก็ไปดูว่าอันไหนตรงกับเรานะคะ อันนี้ใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้า3รูป ตรงกับเราไหมคะ ตรงนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาใช้สามเหลี่ยมไว้ทั้ง3รูปเลย ไม่ใช่นะคะ สามเหลี่ยมใช้แค่2อันนะคะ ก็คือใช้ตรงฐานหรือว่าหน้าตัดมันนั่นเองนะคะ อันนี้ใช้ สี่เหลี่ยม2รูป อันนี้ไม่ถูกนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย อันนี้ก็มาสี่เหลี่ยม2รูป ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ ต่อมาข้อที่4นะคะ ไอ้ตรงที่4ตรงข้อที่4เขาใช้เป็น อันนี้นะคะ ข้อที่4เขาใช้เป็นสี่เหลี่ยม3รูปนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมอีก2รูป ตรงกับที่เราหามาไหมคะ ตรงใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ตอบได้เลยนะคะว่าคือข้อที่4นั่นเอง สำหรับข้อที่19นะคะ เขาบอกว่าในชั่วโมงศิลปะคุณครูให้นักเรียนตัดกระดาษเป็นรูปแบบต่างๆ ดังรูป เป็นรูปแจกันนะคะ รูปลูกศร รูปต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็รูปดาว เขาถามว่าจากข้อมูลรูปใดมีแกนสมมาตรมากกว่า1แกน แกนสมมาตรคืออะไร แกนสมมาตรก็คือ เหมือนเส้นหนึ่งนะคะ ที่แบ่งรูปออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะคะ ต้องเท่ากันด้วยนะคะ ถ้าไม่เท่ากันเนี่ยเขาไม่เรียกว่าแกนสมมาตรนะคะ เราก็ไปดูที่รูปที่1นะคะว่า สามารถมีแกนสมมาตรกี่แกนนะคะ รูปที่1น้องๆเห็นเป็นแจกันใช่ไหมคะ เราก็อย่างแรกเลยก็ลากเส้นตรงนะคะ เส้นตรงตรงนี้ อันนี้นะคะจะแบ่งครึ่งได้พอดีนะคะ มีทุกอย่างเหมือนกันเลย มีหูตรงนี้ก็ออกมาเท่ากัน แต่ถ้าเราลองลากแบบนี้นะคะ แนวนอนเนี่ย สมมติพี่จะลากแค่แนวนอนนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการมอง ลากแค่แนวนอนนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะได้ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ทางนี้จะได้เหมือน ได้ accessory น้อยกว่านะคะ ก็คือได้แค่ฐานกับได้แค่ตรงตัวแจกันนะคะ แต่อันนี้ได้ทั้งหูได้ทั้งปากแจกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้กว้างกว่าด้วย ดังนั้นนะคะ รูปที่1เนี่ยเขา มีแกนสมมาตรได้แค่เพียง1แกนเท่านั้นนะคะ รูปที่1 1แกน ต่อไปไปดูรูปที่2นะคะ เดี๋ยวลบเส้นแนวนอนก่อน รูปที่2นะคะ เขาเป็นรูป น่าจะเป็นรูปลูกศรอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ แล้วก็มี2ด้านนะคะ อันนี้เราลองลากเลย อย่างแรกเส้นแนวตั้งนะคะ ผ่าครึ่ง นี้แบ่งออกเป็น2ส่วนเท่ากันไหมคะ เท่าใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราลองลากเส้นตัดแนวนอน เท่าไหมคะ อันนี้ก็แบ่งได้เท่าใช่ไหมคะ จากตรงนี้ กับตรงนี้เท่ากันนะคะ มีตรงไหนได้อีกไหม ถ้าเป็นทางนี้ล่ะ ได้ไหมคะ ทางนี้ล่ะ ไม่น่าได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็รูปที่2เนี่ยเขาก็จะมี2แกนนะคะ ต่อไปนะคะ รูปที่3รูปที่3เรามาถึงรูปนี้แล้วก็ตัดครึ่งไปเลยรูป3มี1แกน แล้วถ้าแนวนี้ล่ะ ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางนี้เห็นไหมคะว่าจะออกมาเยอะกว่า ถ้าจะให้แบบเป็นแกนสมมาตรที่เท่ากันนะคะ แบ่ง2ครึ่งเท่ากัน ตรงนี้จะต้องมีออกมาแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือมันแคบลงใช่ไหมแต่ตรงนี้มันกว้าง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีแค่1แกนนะคะ ต่อไปอันที่4รูปที่4นะคะ รูปที่4อันนี้เป็นรูปดาวนะคะ แล้วก็เห็นเส้นไหมคะ เห็นเส้นใช่ไหม ดังนั้นก็เราลองลากเส้นต่อยาวออกมา แล้วก็จะแบ่งชึบ ได้แล้วครึ่งนึง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ เส้นที่1 แล้วก็ฝั่งนี้อีกครึ่งนึง เส้นที่2 ฝั่งนี้อีกครึ่งนึง ด้านที่3นะคะ ตึ๊ดๆ แล้วด้านที่4 ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วก็ด้านที่5 ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ มีด้านไหนอีกไหมคะ ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นรูปที่4เนี่ยมีถึง5แกนด้วยกันนะคะ ตามแฉกของดาวเลยนะคะ และเขาถามว่าจากข้อมูลรูปใดมีแกนสมมาตรมากกว่า1แกน เราก็ทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าคือรูปที่2กับรูปที่4นั่นเองนะคะ นั่นก็คือคำตอบข้อที่3นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่20 เขาบอกว่าคุณครูให้นักเรียนวาดรูปชุมชนของฉันโดยใช้รูปเรขาคณิต2มิติเป็นส่วนประกอบ เด็กชายมานะวาดได้ดังรูปก็เป็นรูป อันนี้น่าจะเป็นภูเขานะคะ เอ๊ะทำไมเหมือนน้ำแข็งใส อ๋อไม่เอานะคะ ไม่พูด อันนี้ก็เป็นเหมือน พระอาทิตย์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็บ้าน บ้าน รถ ถนน ต้นไม้นะคะ เขาบอกว่าจากภาพมีส่วนประกอบที่เป็นรูปเรขาคณิต2มิติข้อใดถูกต้อง เรขาคณิต2มิตินะคะ เราก็มาดูรูปเบสิกพื้นฐานสุดๆเลยนะคะ อันแรกเรามาหารูปวงกลมกันก่อนละกันเนาะ วงกลมนะคะ มีที่ไหนบ้าง นี่พระอาทิตย์ละ1นะคะ พระอาทิตย์1ล้อละ2 3นะคะ มีอีกไหมคะ ไม่มีนะคะ เราก็วงกลมเนี่ยได้3ละ ลงท้ายได้3งั้นไปต่อที่สามเหลี่ยมเลยค่ะ สามเหลี่ยมนะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ละกัน สามเหลี่ยมนะคะ ก็มีกี่รูปคะ สามเหลี่ยม มีตรง รอบๆดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ 8 อันนี้ไม่นับว่าเป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมประกอบกันนะคะ อันนี้เป็นรูปเดียวก็คือรูป เหมือนรูปลูกศรนะคะ ก็สามเหลี่ยมมีแค่เท่าไหร่คะ แค่8นะคะ ต่อไป เอาสี่เหลี่ยมแล้วกันนะคะ รูปเบสิกเนาะ เราจะโฟกัสที่รูปเบสิกที่สุดก่อน สี่เหลี่ยมก็มี 1 2 สี่เหลี่ยมข้างหมูนับนะคะ สี่เหลี่ยมทุกอย่างนับสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะคะ สี่เหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงไหนอีกคะ 9 ตรงนี้นะคะ มันมีเส้นตัดนะคะ เลยนะเป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม แต่อันนี้ไม่มีเส้นตัดว่าเป็นตรงนี้ฟึบ จึงไม่นับว่าเป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะคะ นี่นับสี่เหลี่ยมได้9นะคะ แล้วเขาให้เรา หา เขาก็มีแค่สี่เหลี่ยม วงกลมสามเหลี่ยมแค่นั้นนะคะ เขาถามว่าข้อใดถูกต้อง เขาบอกว่า 1 รูปสี่เหลี่ยมมากกว่ารูปวงกลม ถูกไหมคะ อันนี้ถูกนะคะ เพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมเรานับได้ 9 นะคะ รูปวงกลมได้แค่ 3 นี่ก็ถูก ต่อไปรูปวงกลมมากกว่ารูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม 3 รูปสามเหลี่ยม 8 ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว รูปสามเหลี่ยมเท่ากับรูปสี่เหลี่ยม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ก็ตัดทิ้ง ต่อไปข้อที่ 4 รูปสามเหลี่ยมมากกว่ารูปสี่เหลี่ยม มากกว่าไหมคะ ไม่นะคะ ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 1 นั่นเองนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมากกว่ารูปวงกลมนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการติววันนี้ของเรานะคะ ถ้าน้องๆนะคะไม่อยากพลาด EP หน้านะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องติวฟรีกับพี่เดียไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าถ้าพี่ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยน้องๆจะได้ติวทันเพื่อนๆนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย